อุ้ยถือกบอีกแล้วครับ มันอีกแล้วครับ เดี๋ยว นี่ครับ แต่ว่าตัวบ่ใหญ่เท่าตัวเมื่อวานนี่ครับ ซึ่งงูก็มีครับ งูป่าเลยว่างูที่เขากิน ปลานะครับเบิ่งดูพี่น้องบักหลายเลยอีปูเดี๋ยวเทให้เบิ่งครับ ครับก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับลุงป้าอาอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่แฟนคลับ FC และผู้รับชมทั่วโลกครับครับกลับมาพบมาพอกับ3ทิศชาแนลเถ่าแต่เขียวแต่เอวยังหนุ่มเพื่อครับครับกับบรรยากาศอยู่หน้าโคกครับ พอดีสามทิศออกการออกงานมาครับออกเวียนมาเนาะครับก็เลยว่าสิมาเบิง ให้เบิงหน้าเบิงเกียร์ใกล้เกียร์กาเราก็สิมาเบิงรอบคือเก่าละครับ มาเบิงรอบอยู่หน้าโคกก่อนจังสิพาพี่พาน้องเข้าไป เบิงไส้อยู่หน้าทงเนาะครับเพราะว่าตรงแม่บ้านเขาคือสิไปยามหรอกครับแต่ว่าไส้เขาบ่ท่านไปยามเนาะครับไส้สามทิศไส้ไว้ว่าสิเอาอีปูครับอยากได้อีปูมันสิมีบ่ครับ ครับตอนนี้ก็อยู่คอกง่วยนะครับ พอดีน้องสาวเอา ต้นข้าวโพดสับมาให้งัวกิน นี่ครับงัวอะไร มาเอาใส่ห้ำใส่หัวอาหารจากน้อยกินดีครับแต่ว่า เฮียลงข้างล่างเหมือนกับหยาดกัน บรรยากาศยามเช้าครับตอนนี้ก็สวยเติบแล้วครับ8 โมงแล้วล่ะพี่น้อง ไปเบิ้งรอบครับ รอบกับอันเก้าโมงเดียวนี่แหละครับมองเก้าโมงเดียวเฮานี่แหละ แดดก็กำลังออกครับแดดแห้ง ยามเมื่อคืนอากาศ เย็น ยามเว้นอากาศร้อนครับ สภาพอากาศช่วงนี้ก็ ร่างกายเขาต้องปรับอุณหภูมิให้ท่านครับดูแลรักษาสุขภาพด้วยพี่น้องเด้อปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ เขากะกำลังสิพ่อเกี่ยวแล้วครับแต่น้ำยังไหลอยู่ครับพี่น้อง ไป ป่าเขาก็สิเริ่ม ล่วงหาบวกหาว่างแล้วล่ะพี่น้องเพราะว่าน้ำให้หน้ามันแห้งนี่จากเนาะ มันเปล่งบ่ตกหรอกครับเพราะว่าน้ำมันหงอยู่ครับผมเอา อุ้ย กบถืออีกแล้วพี่น้อง กบเงี้ยถืออีกแล้วครับ ว่าแม่นตัวเก่านะครับคนละตัวได้นี่ ตัวที่3แล้วครับรอบนี้ สามทิศบ่ได้เอาของมาใส่ไว้เด้อนี่คนสิว่าเอาตัวเก่ามาใส่ไว้อีกบ่มันคนละตัวนะครับนี่ครับอุ้ยถือกบอีกแล้วครับ มันอีกแล้วครับ เดี๋ยว นี่ครับ แต่ว่าตัวบ่ใหญ่เท่าตัวเมื่อวานนี่ครับ เอาครับเดี๋ยวมาหมองหุ่มๆพี่ดีก็หมองหันมันแดดครับแดดแห้ง แกให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งครับ3 ตัวแล้วครับรอบหลังนี่แต่มันถือกบใหญ่เนาะ แต่ว่าตัวนี้บ่ใหญ่ทอ2 ตัวที่ ได้ไปครับ แต่ว่ากันใหญ่คือกัน ปลาเค็งก็ถือหลายตัวอยู่ เดี๋ยวเอากบใส่ถุงไว้ก่อนเดี๋ยวเทปลาเข็งให้เบิ่งครับ นี่ครับพี่น้อง ตัวที่3แล้วครับของรอบหลังนี่เนาะครับเนาะ กินปลาเข็งไข่ท้องไข่ลึงเลยครับ มันๆนี่แล้วครับ ได้ยินเสียงปลาเข็งดิ้นกับสีเขามาตัวครับ นี่ครับเดี๋ยวไปแย่นางตื้มกันครับ สองตัวนั้นบ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดกินหรือว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดผมก็บ่ฮู้เด้อครับผมเอาไปให้ยายนาง เพราะว่าแม่บ้านเขาก็บ่กินเนาะครับ นี่ครับ มันๆครับเดี๋ยวเทปลาออกให้เบิ่ง นี่ครับปลากระได เดี๋ยวเลือกเอาตัวใหญ่เนาะ เอาไปไว้ให้ยายนางปนจาก3-4ตัวครับตัวใหญ่ เอาเลือกเอาใส่น้ำ ถุงกบนี่นะครับเอาจาก3-4ตัว ตัวใหญ่นะครับ ตัวน้อยก็ปล่อย ครับเอาจาก4ตัวแล้วครับเดี๋ยวนี่ อันนี้ปล่อยครับ ป่าไม่เป็นป่าปล่อยนะครับป่าธรรมชาติพี่น้อง แล้วก็ปลาสามทิศใหญ่มาจากสาพุ่นน้ำครับ ไปเดี๋ยวไปปล่อยกันเลยเทลงนี่แหละครับ เอาไว้กินย่ามแรงผมครับ ไปเดี๋ยวเอารอบไปใส่คือเก่าครับ ไปครับใส่ไปกันเลยครับ รอบนี้ครับข้างก็นั่นแหละครับนี่ โอเคแล้วครับ ไปครับบัดนี้ไป เบิ่ง ใส่อยู่หน้าทงกันต่อครับ ป่าลงมานี่ป่าลงมาหลายแล้วล่ะครับ อันนี้ซุ่มเขาสิทยอยลงมาเรื่อยๆอยู่ครับ ปลาเข็งหลายครับปลาเข็งปลานิ่นหลาย ปลานิ่นกระยายมาจากสาพุ่นแล้วพี่น้อง น้ำมันแห้งเนาะสาพุ่นผมก็เลยเอามาใส่สานี่ไปครับ ไป เอานี่ไปแย่นางครับ ไปพอกันอยู่หน้าทงเลยนะครับเด้อ ครับกลับมาหอดหน้าทงแล้วครับ โอ้เขาบ่ได้มามือเดียวนึงกับถอดนะครับ ถอดห่วงถอดหยางออกแล้วครับ ทางบ้านก็เอิ่นถอดหางไก่เนาะครับเนาะ แดดแห้งพี่น้อง นี่เขาเย็ดท้องครับเขาสามทิศยุบุตร ไปเดี๋ยวลงไปเบิ่งกันเลยครับโอ้แดดแดดแดด นี่ยังบ่ ไปใส่เอาญี่ปูครับ ทั้งปูทั้งหอย ทั้งงู งูก็มีครับ งูป่าเลยว่างูที่เขากิน ปลานะครับเบิ่งดูพี่น้องบักหลายเลยอีปูเดี๋ยวเทให้เบิ่งครับ ถุงกลัวเผามาตะพุ่นละ นี่ครับ งูก็มี มาเดี๋ยวเทเบิ่งเลย เดี๋ยวให้งูออกก่อนครับ ไปละ เรื่องปูเรื่องหอย บ่ใส่ไว้ดอกครับเดี๋ยวเสียวขึ้นไว้ เบิ่งพี่น้อง พูดอ่ะ เป็นเงาจังน้อยนะครับแดดมันแห้ง เห็นบ่ ปูบักหลายเลยครับ ใส่เอาปูก็ได้ปูครับ เดี๋ยวเก็บหอยเก็บ เศษ หญ้าเศษหยังออกก่อนครับ โอเคแล้วครับ ไปเดี๋ยวไปเบื้องหลังคุณกันต่อเลยครับ ได้หลายเติบแล้ว ใส่กับบ่ได้ใส่ไปเลยครับเดี๋ยวอัดน้ำอัดหยังไว้จังน้อยสักก่อนครับเดี๋ยวมันสิแห้งนี่จากเขาครับ เอามาหอดหลังนี่แล้วยามเบิ่งกันเลยครับ เขากับบ่ได้มามือเดียวล่มเลยครับ ขนาดบ่ทันล่มปานใดเลยครับมันนักห่วงนักม่านเขาครับน้ำหมอกน้ำ ไปยามเบิ่งกันเลย หลังนี้บนถือยังบนบ่ใครมีปูหรอกครับหลังนี้ ปูก็มีแน่อยู่ครับหลายเติบครับ ทั้งปูทั้งปลา ขอให้มันอัดง่ามันทั้งสี่แหละครับปลามันเข้าไปยาก เดี๋ยวอัดน้ำไว้ก่อนพี่น้อง งูน้ำไว้ตันน้ำไว้เนาะครับ เขาอ่อน อันนี้ก็นี่ก่อน ต้องปล่อยน้ำออก นี่ครับ หลายคือกันทั้งปูทั้งหอยทั้งปลา ไปเดี๋ยวไปเทขึ้น ข้างบนครับ เอา กบก็หงายท้องปึ้งลึง เอาพอใส่ครับเอาไว้ ใส่เอาปูก็ได้ปูอีดีครับโอ้ย สาใจสาใจ ป่านเก็บออกใส่ถุงก่อนครับอีปูมันทีนี้ ใส่ถุงน้ำกบก่อน ปูมันทีนี้ เครื่องคู่เลยพี่น้อง มาเอาไปป่นไปดองนะครับ โอ้มันหนีบมันหนีบ หนีบเก็บจะได้ครับอีปู เดี๋ยวจะเอาไปเนี่ยนั่งเรียกอยู่เฮียนครับ นี่ครับ มันๆครับมันๆนี่ปู เครื่องกูอาเนี่ย ครับไปเบื้องแล้วครับตรงก็มีปลาคอน้อย2-3ตัวครับ สงสัยแม่บ้านออกมายามคือว่าเนี่ยครับตื้มกัน แล้วก็สอมแซมตรงจังน้อยครับมีปลาดุกน้อยตัวหนึ่งเมื่อกี้นี่ บริไทยพี่เห็นน้องเมืองเนาะครับ ตรงมันขาดมันหยังก็เลี้ยวเสือกเอาหยังมัดไว้จังน้อยครับพ่อปลารถเขาบ่หมุนออกเนาะครับเนาะนี่นะครับผลงานเฮา ปูก็เครื่องคู่เลยพี่น้อง มาเอาไป ป่นไปดองเด้อครับ กับปลากับกบได้มาจากหน้าโคกนั่นแหละครับถือว่าหมานอยู่ครับเช้านี้ครับ ไปเข้าบ้านมานี่พี่น้องสวยเติบแล้วครับ สามทิศกับหิ้วเขาแล้วครับ ไปครับเข้าบ้านมานี่สวยเติบแล้วครับพอดี ค่า สอมตรงสอมหยังเขาอยู่เนาะครับเนาะ ก็สรุปอีกเทียนึงเนาะครับ ปูเครื่องคู่ ปลากบครับหมานครับเช้านี้หมาน ปูตัวงามเลยครับนี่กำลังมั่นแล้วครับมั่นแล้วยี่ปูก็ได้ปลาก็เริ่มซ้อยอยู่ครับอยู่หนาตัวหนาหยังเนาะไป ครับท่านนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเฮาสุขุสุขคนล่ะครับที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิศตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยครับ คลิปหน้าสามทิศที่พาพี่พาน้องไปยังกะจังค่อยชมค่อยติดตามครับภาพเสียงเนี่ยหากิริยาท่าทางอะไรบ่เหมาะบ่ควรสามทิศก็ขอโทษขออภัยครับครับสำหรับคลิปนี้สามทิศก็เสียวไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับหมานครับ นี่ครับออกมาในบ้านแล้วครับ เดี๋ยวสามทิศเทเบื้องนะครับ1 2 3 4ครับตัวที่4กับตัวที่มันถือเบ็ดแหละครับ3ตัวนี้มันถือรอบเลยครับเด้อถือรอบ มือเศร้านี่มันถือนี่ตัวมือเศร้า นี่ตัวมือว่านนี่ตัวมือก้อนครับตัวนี้ถือเบ็ดครับนี่ นี่ตัวเงี้ยนะครับนี่ เดี๋ยวที่หาว่าสามทิศเอากบตัวเดียวไปทายมันโมแมนนี่ครับ